สวัสดีครับพี่น้องปองไปชาวอีสานบ้านนอกของหน้าสายแข็งมักจวดจังครับผมตีปลากระสูบครับผม นี่ครับผม ซื้อเหยื่อมาใหม่ครับได้ยินข่าวว่าตัวนี้มันกินดีครับป๊อปเปอร์ครับป๊อปเปอร์ ป๊อปเปอร์ครับผม ได้หลายตัวแล้วครับตีป๊อปเปอร์นี่ครับ ปลา โอเคครับผมดูด้วยกันครับ ดูกันครับพี่น้อง รอเมื่อกี้กัดไม่โดนครับพี่น้องกัดไม่โดน กัดไม่โดน เอาละเอาละเอาละโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โอ้โดนแล้วพี่น้อง เต็มข้อครับเต็มข้อเลย ตัวใหญ่ด้วยครับไซส์ใหญ่ด้วยไซส์โอเคครับผม เอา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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ยหลุดหลุดหลุดโอ้ย เอามาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วครับโดนแล้ว เต็มเครื่องครับเต็มเครื่อง ใส่โอเคแล้วครับพี่น้องดูครับโอ้โห เต็มเครื่องเลย ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ การตีเหยื่อป๊อปเปอร์นี่ว่าต้องบอกว่า เหนื่อยกว่าตีเหลี่ยมครับพี่น้องเหนื่อยกว่าตีเหลี่ยม เพราะว่า เหยื่อพวกนี้มันต้อง เคาะ action ครับ เคาะ action ด้วยถ้า action ไม่ออกปลาก็ไม่กินครับผม ส่วนการตีเหลี่ยมก็ตีลงไปแล้วก็ดึงเฉยๆครับ อันนี้มันเหนื่อยตรงต้องเคาะครับผม ต้องเคาะแขนออกแรงครับ ซื้อมา100 กว่าบาทครับป๊อปเปอร์ ชวนแล้ว4 ไม้ตัวใช้ได้เลย เอา มาแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอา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  เอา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 โอ้ยตัวใหญ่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  โอ้ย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 มาแล้วมาแล้วนี่นี่นี่ นี่นี่ป๊อปเปอร์ครับป๊อปเปอร์ แจ๋วจวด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 แน่นอน โอ้โหโอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เอออย่าดิ้นอย่าดิ้นลูกอย่าดิ้นใจเย็นใจเย็น เต็มเครื่องครับเต็มเครื่องเลย เข้าเต็มลำเลย ถังไม่แตกก็ให้มันรู้ไปครับวันนี้พี่น้อง มันกว่าตีเหลี่ยมครับมันกว่าตีเหลี่ยมเลย งามเลยทีนี้งามเลย ต้องเคาะหา action ครับตีเหยื่อป๊อปเปอร์ต้องเคาะหา action ผมมือสมัครเล่นครับพี่น้อง เพิ่งเคยตีเหยื่อป๊อปเปอร์ครั้งแรกในชีวิตครับนี่ ซื้อมา ก็เรียนรู้กันไปครับพี่น้องเรียนรู้กันไป เรียนรู้กันไป ขอให้ปลามโดนก็โอเคแล้ว ยิงมั่วๆเดาๆนี่แหละ action อะไรก็ไม่รู้เนี่ยดึงมั่วๆเลย จวดแน่นอน อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่โดนไม่โดน โดนไหมโดนไหมโดนแล้ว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 มึงโดนแล้ว โดนแล้วพี่น้องโดนแล้ว มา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  อู้ยเต็มเครื่องเต็มเครื่องครับพี่น้องเต็มเครื่อง เต็มเครื่องครับผม เต็มเครื่องจัดเต็มคาราเบลครับนี่ อีกไม้หนึ่งแล้วจัดเต็มคาราเบล เอาเลยเอาเลยเอา ติงครับสายใหญ่ครับ มีหลายขีดครับพี่น้องตัวนี้ อุ้ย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  อุ้ย นี่ครับ เรียบร้อยแล้ว ร้อยแล้ว มันจริงครับพี่น้องโคตรมัน โคตรมันโคตรเดือดครับผม เอามาแล้วพี่น้องมาแล้ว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  มาแล้ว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  หน้าตรงครับหน้าตรง หน้าตรง สายใหญ่ครับสายใหญ่พี่น้องสายใหญ่ โอ้ นี่ครับมาอีกแล้วครับพี่น้อง มาอีกแล้ว หมายเท่าไหร่ไม่รู้ครับรู้แต่ว่ามันได้ รู้แต่ว่ามันได้ สายใหญ่ครับพี่น้องสายใหญ่ สายใหญ่เลย โอ้โดนแล้ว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 พี่น้องโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วนี่ครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นลูกใจเย็นอย่าดิ้นแรงอย่าดิ้นแรง โอ้ย ไปครับพี่น้อง ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ก็ รับขอบฟ้าแล้วครับผม พระอาทิตย์รับขอบฟ้าแล้ว มาสรุปยอดครับ ต้องบอกว่าป๊อปเปอร์ทำงานครับพี่น้อง ป๊อปเปอร์ทำงาน ปลานี่ผมบอกเลยว่ามันไซส์ใหญ่ครับ ฝังการดิ้นแล้วเป็นไงครับพี่น้อง ฝังการดิ้นแล้วก็จวดแน่นอนครับผม มาดูดิ ข้างในมีอะไรบ้าง นู่นครับ อัดแน่นไปด้วยปลาขาวครับพี่น้อง ตัวต้องบอกว่ามีแต่ไซส์ใหญ่ๆครับผม มีแต่ไซส์ใหญ่ๆ ประมาณเกือบ3 โลครับวันนี้ เกือบ3 โลครับผม เกือบ3 โลแน่นอน เพราะว่าปลาไม่ได้ตัวเล็กครับ ปลาไม่ได้ตัวเล็ก ต้องบอกว่าคุ้มครับกับการซื้อป๊อปเปอร์มาครับผม ซื้อป๊อปเปอร์มาลุย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับผม แค่นี้แล้วครับจวดแน่นอนครับ สวัสดีครับผม